กลับสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคนวันนี้ช่อง kookkaigaming ของเราก็มานำเสนอเกมกันอีกเช่นเคยเกมนี้ชื่อเกม Dark Lord และก็กราบขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ไปเราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่า
原始水晶一直维持着世界的平衡。
Skip ได้ไหมจ๊ะ เสพในเรื่องสักครู่
邪恶的暗魔领主却将 其据为 己有，直 到
Evil Dark Lord took it as his own
勇者到来。
until the hero comes.
勇者与暗魔领主势。
โอ้ไปดีกว่ายืดยาว My hero My hero โอ้ My hero อะไรนอนกองเนี่ย Wake up wake up ตื่นตื่น Leave here now ไปไหนล่ะ Use the control character อ๋อโอ้ม้วนได้ไหมโอ้กระโดดลบโอ้ม้วนม้วนกระโดดม้วนนี่นี่เฮ้ย ขวาดาบเฮ้ยหรือจะเอานี่ดี เฮ้ยหรือจะเอาดาบใหญ่ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย สองมือเดี๋ยวดูความเฟี้ยวก่อน เรียกอะไรดีอะ โอ้ย นี่ก็เลือกอาวุธนะครับเนี่ย อันนี้อะไร ดาบโล่เหรอ เฮ้ยเอาดิดาบโล่ดาบโล่ดิ โหเจ๋งอะ เอาดาบใหญ่ดีกว่าว่าสะใจดิ มา เราดาบยักษ์ เฮ้ยอะไร โอ้โหเจอคู่ต่อสู้เลยมาก็เฮ้ยหัวเราเฉยเลยไอ้นี่กิ้งหลบ ช้าช้าช้า ช้าช้าช้า กิ้งไป3ทีนะครับ โอ้โหช้าไปอะไปเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย โอ้โหช้าจัด โอ้โหเอาดาบอันนี้มาดีกว่า เปิดกล่องเปิดกล่องโอ้คืออะไรมันคืออะไรเอ่ยเนี่ย Flame Tower Level 1 skill เหรอ Spinning Shield Destiny Tower เนี่ยลองใช้ดิโอ้โห โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งเก็บกลับได้ไหมเนี่ย อ้าวนั่นใช้ไปซะแล้วโอ้โธ ลองใช้ของดูก่อนโอ้นี่คือสายฟ้าครับ โอ้โหเป็นไงเฮ้ยลูกเล่นเยอะว่ะเกมเนี้ย เอาเรื่องเลยพี่น้องนี่อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว นับ target เอาอันนี้ดีกว่าเรา นี่อันนี้ดีกว่าอันนี้แลเจ๋งอะมาครับ ไปกันต่อจ้ะพี่น้องโอ้โห เจ้า ดูค้อนเขาสิเป็นเทพเจ้าธอร์หรือเปล่าค้อนอันเบลเลอร์เลยมาสิอันนี้ ของช่วยค้อนช่วยนะเนี่ยมาสิเพื่อนโอ้ยช็อตฟ้า โอ้ยมีระยะ cooldown ด้วยพี่น้องเอ๋ยนึกว่าใช้ได้ถาวร นี่ นายจะแข็งแกร่งมาจากไหน โอ้โห เท่จังเลย โอ้โหโดนดูดวิญญาณ โอ้โห โอ้โหชุดเกราะหายหมดเลยกลายเป็นคนธรรมดา โอ้โห โดนสับ โธ่เราไม่ใช่หมูนะจะมาสับเรา โอ้โห นี่แค่เริ่มต้นใช่ไหมเนี่ย โอ้บรรยากาศดีครับเกมนี้ เกี่ยวเลย เหมาะมากเหมาะมากเหมาะกับการเล่นมาก แล้วทำไมเราจะอาวุธพวกนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย แบะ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 โอ้โหหมัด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  Unlock item function has been open you can unlock อ่านได้ครับแต่แปลไม่ได้หรอกอะไรก็ไม่รู้มีตันไปไม่ได้ Dungeon to open เปิดสิมีอะไรเอ่ยโหมีแค่ชุดเองอะ ไม่มีอะไรเลย มีคลิปอยู่ อาจจะยากเลยนะครับเกมนี้ เพราะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันเกมอะไร Goblin เอา easy พอเราไม่ต้อง basic Goblin Shell Let's go อ้าวลงมาพร้อมกับร่างกายอันเปล่าเปลี่ยว แต่ก็ได้ดาบมาหนึ่งเล่ม ดาบเขียวซะด้วยฝักฝักหวดหวด มาดิครับมาดิครับ Goblin เหรอ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นนี่นี่โอ้โหนี่เอ้ย หุ้ย ภาพก็สวยนะเกมนี้ผมว่า เจ๋งดีอะ ได้อะไรบ้างเงิน ผักเนื้ออ้าวเก็บไม่ได้เหรอ เอ้าทำไมเราเก็บเนื้อไม่ได้เหรอเออ เอาเก็บไม่ได้อะ อ๋อเลือดเต็มอ๋ออันนี้ไว้ฮิวฮะเก็บไว้ฮิว เลือดเราเต็มเราก็เลยไอ้นี่ไม่ได้ หวดก่อนเผื่อได้ของอ๋อจะมีของซ่อนอยู่นะครับใน พวกกระถางพวก ถ้วยถังกระมังหม้ออะไรเนี่ย มาดิมาดิครับมาดิกิ้งโลพับพับพับกิ้งโชะเชะไม่ได้กินแล้วเราใช้หอกเหรอหอกเหรอหอกเหรอ มันจะมาสู้คาตานะเราได้ไงมาดิ สองมือไหมอุ้ยดาบปักหลังสองมือไม่ได้เลย เอ๊ะเตะตัดเท่ากันมันเฮ้ย พี่ต้องเอานี้ดีบวก9นี่ อ๋อเป็นไงครับ สำหรับใครแบบ การหาเกมมาเล่นฆ่าเวลานะครับผมว่าเกมนี้ก็โอเคอยู่เนี่ยอุ้ยเจออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เปิดไม่ได้อีก โอ้โหตายแล้ว รีพีเทคชั่น เจออะไรเดี๋ยวเรา ตัวครับ แบบนี้ก็น่าจะเป็นเรียกว่าเกมแนว Hack and Slash ใช่หรือเปล่าแบบนี้ฟันฟันฟันเดินฟัน Hack Slash and Roguelite หรือไม่ใช่ไหมจ๊ะ โอ้ได้อะไรเต็มเลย ลูกตุ้มโอ้ย เป็นไง อาวุธแบบ อย่างไอ้นี่เลยหลากหลายมากเลย เป็นไง ลูกกระตุ้มลูกกระตุ้ม นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับพี่น้อง ไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ เป็นไงล่ะครับ โอ้ยได้เพชรด้วยอัญมณีอะไรเอ่ยไปทำอะไรจ๊ะ Broken Light กิ้งนี่ก็มี คูลดาวน์ด้วยครับเนี่ยโอ้โหตายแล้วไม่รู้จะไปทางไหนเลยคราวนี้งงแล้วคราวนี้ไปมั่วซั่วแล้ว ไม่รู้ว่าก็ไปเรื่อยๆแหละแผนที่ก็ดูไม่ออกซะด้วยไอ้โอ้โหพวกนี้มีเซตนี้มีระเบิดนี่แน่ อย่าอยู่เลย หิวได้ไหมจ๊ะ โอ้ยหิวได้ชิคเก้นเล็ก ขนมขาไก่เลยนี่เอง หวดเข้าไป มีเพิ่มให้เราอีกไหมเนี่ยลูกตุ้มเนี่ยเอามาอีกสัก2ลูก3ลูกดิ วนกลับมาที่เดิมหรือเปล่านะ หุ้ยโอ้โหกล่องอะไรเนี่ย อู้ ได้อะไรมาเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ตั้งมาแล้วเหรอ ของสมบัติของสมบัติ อ๋อต้องย้อนกลับแล้วเคลียร์หมดแล้วพวกนี้ อ๋อ มันจะย้อนกลับไปได้ครับพี่น้อง ไปกันต่อเรา โอ้กราฟิกก็ แจ๋วเลยนะผมว่า เอาเรื่องอ่ะ สวยเลยอะ มีอะไรซื้อเหรอโอ้โหเงินเราพอปะเนี่ย เงินไม่พอเลย ซื้อไม่ได้อะเงินไม่พอไป เงินมี200เอง พุ่ม ว้าไปแล้ว อ้าวล่วงลงมาแล้วปึ๊บ เดินหน้าตะลุยต่อไป โอ้อย่าบอกนะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว เหมือนจะเริ่มอึดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ monster เนี่ย เริ่มตายยากแล้ว ไม่ใช่ละ เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนี่แค่เราเล่นแค่ easy อะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันถ้าเล่นพวก hard พวก hard อะไรมันจะเป็นยังไง จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยครับกราฟิก ดีนะผมว่านะโอเคเลยแหละ โอเคเลยนะจ๊ะอันนี้คืออะไรอะ Arrow Emblem ไม่ได้ตังค์ไม่พอ โหกระตังค์ไม่พอเลย อะไร เล่นธนูบ้างปั๊บปั๊บปั๊บพกพกพกทั่วทั่ว ถ้ามีตังค์ก็ซื้ออาวุธได้นะเนี่ย เขาจะมีขายอยู่ใน dungeon ใช่ไหม dungeon นะในนี่แหละ มีขายอยู่ในนี่แหละนี่ได้อะไรมา โอ้ไก่ตัวเบลอเลยกินเข้าไปดิ ไก่ตัวเบลอเลย เอามาแนะนำกันดูครับ สำหรับพี่น้องคนไหนชอบเกมแนวนี้ ตะลุยดันเจียน เดิน ไปกันอย่างเดียว ไม่ต้องคิดอะไรมาก สำหรับสายบวกทั้งหลาย มาสิ เล่นกันเพลินๆครับ โอ้อันนี้หมัดเหรออุ้ยลองหมัดดิ โอ้ยเจ๋งอะ หมัดหนามหมัดเหล็ก เบื่อแล้วดาบหันมาเล่นหมัดบ้างดีกว่า ไม่ใช่หมัดหมานะจ๊ะนี่แน่ไม่ใช่หมัดหมานะจ๊ะ แรงอุ้ยเท่ อุ้ย ดูว่าหมัดเดี๋ยวดูเมื่อกี้ โอ้โหไม่ทันตายก่อนอะ โอ้โหยังไงหมัด โอ้โหหมัดยังเจ๋งอะ ไปเปลี่ยนกันนะครับเราไปสายหมัดเลย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้เฟี้ยวเฟี้ยวหมัดรุนแรง นี่แน่โอ้โหต่อยแต่ละดอก ถึงกับ ไส้แตกเลยหมัดก็หมัดหนามด้วยหมัดเหล็ก <laughs> มาดิโว้ยมาดิโว้ยโอ้โห ยิ่งกว่าบุตรีอีก มาดิจ้ามาดิจ้ามาดิจ้ามีอะไรจ้ะเนี่ยขายอะไรจ้า โอ้ confirm อัปเกรดเลยนี่ โหดกว่าเดิมครับคราวนี้ หรือเปล่าวะอัปเกรดหรือเปล่าเนี่ยกระตังหมดเลยเหลือ18 บาท เก็บใหม่ อุ้ย ขอต่อยหน่อยดิไหนมาดิมาให้ต่อยหน่อย แรงจริงเปล่า มาดิมาดิไหนอยู่ไหนเหยื่อไม่มีเหยื่อเลยอะ เอาเหยื่อไปไหนหมดอะ เฮ้ย เอามาดินี่ให้ลองหน่อย โอ้โหเป็นไงพี่น้อง ยังเอาเลยหมัดเนี่ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แจ่มเลยแจ่มเลย มาดิ นี่เดินใส่อย่างเดียวเลยนี่นี่แน่ เอาทีละตัวเลยทีละตัวไปเลย ม้วนใส่ โอ้โห นี่นี่ นี่ไฟลุกโอ้โหเป็นไง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้โหมีเอฟเฟกต์ที่ตัวเลยเห็นไหม โอ้ อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย ไฟลุกท่วม ว้าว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 นี่แน่ ไม่ใช่ใช้แค่ดาบนะครับพี่น้องหมัดก็มีจะหมัดจะมวยจะอุ้ยเกาะก็มี นี่มีเกาะด้วยอ๋อเกาะเหล็ก หนักไปไหมเนี่ยเพื่อน ไง อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ ให้ดู โอ้โหเท่มา โอ้มาแล้วมาแล้ว เอาดิ ปีศาจเฝ้าไอ้นี่เหรอเฝ้าสมบัติเหรอ มาดิมาดิ มาดินี่ไอ้ ติดกำแพงเลยนี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยไปเด้ เรียบร้อยไปเด้ ไก่มากินไก่กินไก่ กินไก่เพิ่มพลัง โอ้ไปที่ไหนอีกอะ โห แบบไปเรื่อยๆเลยครับด่านเนี่ย พอถึงจุดวาร์ปก็จะวาร์ปมาอีกที่นึง แต่ก็ไม่รู้จะสู้ได้นานแค่ไหนนะ ศัตรูน่าจะแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับคู่ต่อสู้เราเนี่ย มีตัวแบบใช้พลัง แปลกๆมาด้วย แต่เราก็ไม่สน เราเชื่อมั่นในโอ้โหแต่ก็เกือบตายแล้วเนี่ย โอ้โหพวกนี้สายเวทเหรอพวกนี้โอ้โหแรง โอ้โห เลือดเหลือครึ่งหลอด ดูกันมีอะไรต่อไหม อ๋อไก่ไก่ไก่ ก็ ประมาณนี้ครับพี่น้องเกมนี้คงจะยาวกว่านี้ก็เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อเอา ก็มารีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับเกมนี้ Dark Lord ครับ เดี๋ยว ลิงก์จะทิ้งไว้ให้นะครับ ยังไงก็ ชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาเกมมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ เยอะมากเกม ที่จะมาแนะนำเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ ปนๆกันไป ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย